เด้ มันชิตามกลับบ้านดิ
개미지?
ฮะ
요.
กินเขามาแล้วค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นของพี่ปังยิ้ม
<laughs> ของพี่ปังยิ้มมาอยู่ที่นี่ด้วย
ส้มเมื่อไหร่
อืม
ฝุ่นมันเยอะครับ
อ๋อฝุ่นเยอะ
มันใส่ฝุ่นเยอะ
อืม
ถ้าเสียบ บ่ลงก็ใส่พ่อก็ต้องไปเสียบใหม่
ขนาด คน แซ่บๆนะ น้องเสือกินมะม่วงนะคะแก้เหนื่อย
จ้าใส่เวหามาใจพวก เอาตามถึงนั้น จัตตาโรธรรมา
สวัสดีค่ะพบกับช่องสไปเกาหลี by Korea นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้ซอจะ ไปปลูกมันซอยแม่จ้ะอยู่บ้านยา
맛있 겠다 이거.
แล้วก็สิไปหายาไปวัดดียานะคะ ซอไปเก็บผักมาจ้ะเพื่อนซอปลูกผักแล้วมันเยอะมากผักกาดหิน ดู แม่ยาเป็นกสิเอามาจะทำอะไรกินครับบุเฮยเอาไปทำกิมจิว่าซั่น
이 건 김 치, 이건 부침개, 쑥갓, 쑥갓.
อืม อืม
쑥갓 이 건 김, 저기 부침개.
อืม พิชินเก็ต
아니?
เก็บกับเพื่อนมาเมื่อวานเพื่อนปู่เยอะมากกินไม่ทัน
저녁 때가 아니 라.
ก็เลยบอกซอยเก็บมากินหน่อยก็เลยเก็บมาให้แม่ยาเนี่ยจ้ะผักกาดหินบ้านเฮาก็ทำแบบนี้
이게 정품이 었었구만.
เดี๋ยวจะมาสอนนะคะวิธีการคลุมหน้านะคะทุกคนโดยที่ไม่ต้องซื้อผ้าคลุมหน้าเพียงแค่เรานะคะ มีเสื้อยืดหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะเลือกตัวที่เป็นผ้านิ่มๆลื่นๆมานะคะทุกคนมันจะได้แบบโดนสัมผัสกับหน้าเราเราจะได้รู้สึกแบบสบายๆนะคะเดี๋ยวโบเอาเสื้อมาค่ะอ่ะทำแบบนี้นี่ค่ะหยิบเสื้อขึ้นมาทำแบบนี้นะ
อืม
ทำแบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ อ่ะแล้วก็จับข้างล่าง ขึ้นมา นี่ค่ะแล้วก็สวมมันเข้าไปค่ะ อ่ะ แล้วก็สวมเข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็จับแขนมันจับแขนมันออกมานะคะพอสวมไปแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็จับแขนมันออกไปค่ะ นี่ค่ะ
쥐 쥐 한 개.
แล้วก็จับแขนมันออกมาปุ๊บ
지들 두 개가 하 나씩 쓸라고.
แล้วก็มัดค่ะมัดข้างหลังแบบนี้ มัดนี่ มัดแบบนี้นี่ค่ะเราก็จะได้แล้วผ้าปิดหน้าเรานะคะ
ได้อยู่แต่มันไม่มันต้องอย่างนี้แล้วนะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าหายใจไม่ออกก็ดึงลงค่ะนี่เปิด สามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะนี่
อืม
นี่ยกขึ้นยกลงได้เลยค่ะ
ปล่อยเลยพี่
อืม
อืมปล่อยเลย
อืม
นี่ค่ะ ของพี่ชินผ้านิ่ม แล้วเราก็ไปใส่หมวก
อืม
ฝุ่นมันเยอะครับ
อ๋อฝุ่นเยอะอืม
มันใส่ฝุ่นเยอะ
ไม่ไม่เป็นแดง ดินนี่ที่ก็ดินแดงใช่ไหม
เดี๋ยวบอกใส่อันเนี้ยดีกว่า เพราะว่าอันเนี้ย อันเนี้ย
อืม
กันแดดได้ดี
อืม
อ่ะ นั่นแหละ โอ้ทำบูอภิชาติทำไมทำสวยจังเลยจะบอกไปให้กล้องดูสิ เอาเอามาดูใกล้ๆค่ะ มาใกล้มาใกล้ ดูน้องทำให้พี่ชินอย่างดีเลยค่ะ มีตรงนี้ด้วย อือหือ แล้วก็
이 거 다 심었잖아. 저기 조금만 더 심으면 되잖아.
เอาอันเนี้ยผูก
อืม
음.
ผูกไว้แบบนี้
와 서 이거 다 심은 거야?
เฉย เพราะว่ามันงานหนัก
อันนี้ทำทั้งหมดใช่ไหม
저기 서부터 여기까지?어, 많이.
큰 빵 엄청 많아.
ชาวสวนของเราก็เกิด การแบบหิวข้าวนะคะ แล้วก็มาดูว่ามีอะไรให้กินบ้างนะคะ
어 맛있 다.
ก็จะมีขนมปังมหาสองนะอยู่นะกิน <laughs> ขนมปังคุณนะป้าอืมอิ่มแล้วค่ะ
이게 두 개 더 맛있
ขนมปังแล้วก็สับปะรด
อันนี้มัน
ส้มตำมันแก้ว อันนี้เขาเรียกมันอย่างก่อน
อันอันอันนี้ปลูกเองนะครับ
อันนี้เราปลูกเองนะคะ
ใช่อยู่นี่เลย
ใช่ไหม
ใช่
맛있지?
มันอันใหญ่
북행?
เนี่ยค่ะ ปลูกเองอยู่ตรงสวนตรงข้างหลังเนี่ยค่ะ
어.이거
มันเผา เป็นของสวนของที่บ้านเองค่ะ
แต่
이게 더 맛 있는데?
แต่หัวใหญ่ๆนี่จะไม่หวานเหมือนหัวเล็ก อันนี้ไม่หวานจืด
อืม ค่ะขนมปัง
슈퍼빵이 맛있네.
ทีมงานของเรากะ
음,
หิวเข่าบอกคือจังไหน
알 래.
กินเขามาแล้วค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นของพี่ปังยิ้ม
<laughs> ของพี่ปังยิ้มมาอยู่ที่นี่ด้วย
ส้มอะไร
ส่งมาเมื่อไหร่ น้องบอกอันนี้น่าจะเป็นของพี่ปังยิ้ม มันอยู่ที่นี่ได้ยังไง ตอนนี้พ่อปู่ก็
쌈
กำลังไปขอหวยที่จอมปลวกนะคะ ทุกคนอาป้าลอตโต้จูเซโยอาบจีอาบจีลอตโต้จูเซโยชอกี้ลอตโต้อิโซโย
못?
หาหวยที่จอมปลวกนะคะ เราจะได้ตัวอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะทุกคน เอาผีฉลอกเด้ออย่าไปเจาะเด้
뭐 개미집인가?
นั่นชิตามกลับบ้านดิ
개미집?
응.
요, 요.
ฮะ พึ่งอาป้าพ้นแหละ กุนกุนยกิอิโซโย
아, 진짜?
오,
พ่อปู่ก็ได้เอามือไปเจาะที่จอมปลวกนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ
아,벌 집인가 봐.
이게?
อันนี้แผนกเก็บฟางเอามา
เก็บขยะ
แผนกเก็บขยะ
ญาติญาติเพื่อนน้องญาติ
<laughs>
아이고.
신기하게. ว่า
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ งานวันนี้ได้ค่าแรงเท่าไหร่คะ รับจ้างปลูกมันได้เท่าไหร่คะ
น่าจะเป็นค่าแรงขั้นต่ำครับ
ค่าแรงขั้นต่ำนะครับ เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยไม่
ไม่
ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อย
ไม่เดิน
ไม่เหนื่อยไม่ได้เดินเลย
อันนี้มันจะยากเลยตอน บ่แม่นว่าเสียบลงอย่างใดก็ได้เรื่อยๆมันจะมีตาดิ
บอก
แม่น
จะมีข้างบนข้างล่าง
แล้วมันจะเบื้องยากพร้อมตามันจะมีเป็นตาน้อยๆอยู่
ขนาด เออ
ข้างบนนี่ข้างบนมีตาอยู่เนี่ยมีตาอยู่เนี่ย
อันนี้ข้างบนอ๋อ นี่ดูตา ดูตาตรงนี้เป็นหลัก ตานี้ต้องขึ้นข้างบน ตาเล็กๆเนี้ย ถ้าเอาตานี้คว่ำข้างล่าง นี่คือยอดของมัน อ่า คว่ำผิดใช่ไหมคะ
ความผิด
อ่า โอเค เข้าใจแล้ว มาพ่อ ให้สังเกตตาตรงนี้ค่ะ นี่นี่นี่เม็ดเล็กๆเนี่ยที่มันอยู่ตรงระหว่างตรง
มันมันจะบ่เป็นหัวถ้าข้างบนลงน่ะ
ตรงเนี้ย ใช่ เอาตรงเนี้ย ชี้ขึ้นข้างบน อย่าคว่ำ ไม่นั้นมันจะไม่เป็นหัวค่ะ บู๊งานสบายเด้ เป็นซี่กับเป็นตะปลูกอยู่ดอกว่าเป็นตะเมื่อย
ก็ต้องรอเสียบ ถ้าเสียบ บ่ลงก็ใส่พ่อก็ต้องไปเสียบไหม
ขนาดอ๋อ พ่อเป็นคนคอยเช็ค
โอ้คันดินดีก็นี่แห้งสิบ่ไหวก็นี่คุณอ่ะ
เพราะดินเป็นก้อน
อ่า
ปกติเขาเจ้าอยู่ลงมันลงเลยที่เลย
จ้ะ
ดินเป็นก้อนง่ายเลย
อืมดินก้อนใหญ่ แล้วพ่อบรรทมต้องคอยดูค่ะว่า พนักงานของพ่อบรรทมนะคะ นั่นก็คือลูกชายแล้วก็หลานแล้วก็ลูกเขยค่ะ คือพนักงานของพ่อบรรทมนะคะ พ่อบรรทมนี่จะคอยเช็คว่าทีมงานของพ่อบรรทมเนี่ย เสียบลงเนี่ย มันลึกมันมิดบอ ถ้ามันไม่มิดพ่อบรรทมก็จะคอย เป็นคนทำซ่อมอีกทีนึงนะคะ ก็คือคอยเช็คผลงานนะคะ นี่ก็คือไร่มันสำ กลับไทยรอบนี้นะคะ ซอกะโชคดีมาแห้งพ่อบรรทมยกที่ดินแปลงนี้ให้ซอค่ะ ที่ดินติดริมโขงนะคะ แต่ไม่ได้ติดมากนะคะ ทุกทุกคนต้องขับรถนะคะ จากเนี่ยที่ดินตรงนี้ค่ะ ไปริมโขงนะคะ ประมาณเกือบกิโลแต่ไม่ถึงกิโลนะคะ ที่นี่จะเป็นเขาทำสวนกันหมดเลยนะคะ ที่ดินตรงนี้ก็ ย่านะคะ มอบให้พ่อบรรทมค่ะ ย่าก็คือแม่ของพ่อบรรทมนะคะ แล้วพ่อบรรทมก็ส่งต่ออีกรอบนึงก็คือเอาให้ซอนะคะ เพราะว่าซออยากได้ที่ดินใกล้แม่น้ำโขงนะคะ พ่อก็บอกว่าไม่มีหรอกมีอยู่ผืนนี้ผืนเดียวไม่ได้อยู่ริมโขงแต่ก็อยู่ใกล้ที่สุดแล้ว ก็คือห่างริมโขงประมาณ เกือบกิโลแค่นั้นเองนะคะ นั่นแหละพ่อก็เอาให้ซอนะคะ ซอกะจากสิสิมาเฮ็ดอีหยังเด้ออยู่ตรงนี้นะมื้อนี้ซอก็เลยพาพ่อปู่แม่ย่ามาเบิ่งว่านี่เด้อซอสิพามาเบิ่งกันสมบัติพ่อบรรทมแบ่งที่ดินให้ซอว่าซั่นซอก็พาทุกคนมาจ้ะพ่อปู่แม่ย่าก็มาเบิ่งพี่ชินก็มาซอยปลูกมันขยันขันแข็งโอ้ยที่ดินเมียของฉันพี่ซินก็สิคิดจังซี่เนาะ <laughs> ที่ดินเมียของเรา <laughs> เราก็ต้องทำงานเอาหน้าพ่อพ่อเฒ่านิดหน่อยนะ เพราะว่าพ่อเฒ่าอุตส่าห์ให้ที่ดินมานะคะ วันนี้พี่ชินก็จะขยันเป็นพิเศษนะคะ ทุกคน หนุ่มเกาหลี ซอยพ่อเฒ่าปลูกมัน ซอก็มาช่วยพ่อปลูกมันด้วยนะคะ ทุกคน แล้วซอก็ไม่เคยปลูกมันสำปะหลังเลยนะคะ คือเสียบยากขนาดเลยก็คือเสียบลงยากมากนะคะ เพราะว่าดินมันแข็งมากเลยค่ะ พ่อน่าจะรอฝนมาสักหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ไถน่าจะเสียบง่ายนะคะ ตอนนี้มันยังแห้งแล้งอยู่ค่ะ แล้วก็เวลาเสียบก็ต้องแบบทำความเร็วด้วยนะคะ รถไถก็วิ่งนะคะ ตามมันก็ต้องหาค่ะ ต้องเสียบลงให้ถูกอีกนะคะ ต้องทำแข่งกับรถไถด้วยนะคะ ค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อย นี่พนักงานปลูกงานของปลูกมันของเรา
เอากระสอบไปใส่เอาก็ได้นะ
<laughs> เมื่อยบ่ปลูกมันน่ะเอามาชิมอโยอากาชิมอโยหิมโตโรโย
안 들어가요.
<laughs> หนูว่าปลูก
엄마 못 해요.
<laughs> เด้ดำอินเออน้องดำอินเยอะน้องดำ
그냥 청소 해. 농담이에요.
น้องดำเยอะ
어, 딱딱, 딱딱.
อืม <laughs> เจลทุกคนแซ่บๆนะน้องเสือกินมะม่วงนะคะ แก้เหนื่อยอะค่ะ กินแล้วสดชื่นนะคะ ทุกคนมีพลังมากเลยนะคะ เหมือนกินยาที่มีพลังสักอย่างหนึ่งอะค่ะ จากเหนื่อยๆมาเจอมะม่วงเปรี้ยวเข้าไปนะคะ
ฮะ ไม่ใช่ ถ้าเหนื่อยๆกินเปรี้ยวๆอะ
ใช่ พลังมาสุดยอดเลยค่ะทุกคน ปลูกมันเสร็จแล้วจ้า แม่น้ำโขงตรงนี้ก็อยู่ห่างจากสวนซ้อที่พากันปลูกมันเมื่อกี้นี่นะคะ ประมาณสามนาทีค่ะ อยู่ใกล้ๆกันเนาะ บัดนี้สิขึ้นค่ะ ขึ้นจากตีนฝั่งย่างขึ้นไปหาย่าก่อน ย่าก็อยู่บ้านใกล้ๆริมโขงนี่แหละค่ะ สิไปให้ย่าผูกแขนให้ค่ะ
วิโนจตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
มื้อนี้คือเว้าเก่งแท้มื้อนี้คือบ่เว้า
เออน้ำมันนี่สะอาดใสดี บาปพระหนีบุญมาเล่นจ้างน้ำสดตัดเอสว่างภูเขาให้สุขกายสบายพระใจทองใส่เนื้อ แล้วบุญเหลือล้นเมืองคนเย็นนี้ใส่ทอง
ซอก็สิเข้าบ้านแล้วเนาะ
เงินทองไหลรักเข้า
ซอก็เลยแวะเอาเงินนะคะ มาให้ย่าใช้ค่ะ แล้วก็มาให้ย่าผูกแขนให้นำ ย่านี่ก็คือแม่ของพ่อบรรทมนะคะ อายุของย่าประมาณเก้าสิบปีได้แล้วนะคะ ยังแข็งแรงอารมณ์ดีแล้วก็หูดีนำค่ะ นั่นล่ะค่ะ ก็เวลาย่าอ่าผูกแขนให้นะคะ เลาสิสวดมนต์โดนโดน เลาสิให้พรโดน แล้วก็พรของเลานี่สิเป็นบทเพลงค่ะ ฟังแล้วนี่ม่วนนะคะ แล้วก็ผูกโดน ให้พรโดน ร้องมาเป็นเพลงพู้นล่ะ แล้วเพลงแต่ละเพลงก็มีความหมายแบบเบาๆ โอ๊ย ฟังแล้วเป็นตาผูกแขนนำเลาค่ะ พ่อปู่นี่ปกติเวลาผูกแขนนี่สิชวนเอาเดะ พ่อพ่อมามาผูกแขนนำกัน แต่ว่ารอบนี้เลาเบิ่งคนผูกแล้วเลาก็เหลียวเบิ่งย่า เลา เลาให้พรม่วนหั้นนะ พ่อปู่ย่างลงมาเองเลยค่ะ ย่างลงมาให้ย่าผูกแขนเองเลย เออ ยังวะมื้อนี้ กับมื้อนี้ซอสิขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อน อันผู้น้อยๆนี่หลานเด้อนี่ หลานซอจ้ะ